สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องก๋าโจ๊ะอีกแล้วนะคะ กับอีฉันเองนะคะ วันนี้จะทำที่ใส่เห็ดนะคะ พอดีว่าซื้อก้อนเห็ดมา ก็เลยว่าจะมาปลูกเห็ด เออเขาเรียกว่าปลูกไหม เออ นั่นแหละ ก็ปลูกเห็ด ทีนี้ก็ไม่มีอะไรใส่ก็เลยจะมาทำอันนี้คือก็คือเอาถุงดำนะคะ มาห่อกับเออมันจะเป็นลังเหมือนลังผลไม้นะ ก็เลยเอามา adapt เอาไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้มันจะแข็งแรงทนทานอะไรไหมแต่ก็ใช้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรา ทำแบบว่าเราไม่ได้ใช้งบนะ เราหาของที่อยู่แถวบ้านเรามาทำเลยไม่ได้ใช้งบเลยสักกระบาทเดียว ส่วนก้อนเห็ดเราซื้อมาในราคาก้อนละเจ็ดบาท ซื้อมายี่สิบก้อนก็ตกที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เราว่าการซื้อก้อนเห็ดแบบนี้มาปลูกมันดูมีความพยายามดีนะ แบบว่ากว่าเราจะทำให้มันเอ่อออกดอกออกอะไรมาเนี่ย มันคงจะแบบฟินมากเวลาที่เราได้กินดอกเห็ดที่ว่ามันออกมาครั้งแรกนะ ก็คืออันนี้ก็คือกรีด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 ไปติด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 ไปนะ ไม่ได้จริงจังมากมาย ก็คือเห็ดน่ะ มันจะเป็นเห็ดเอ่อเห็ดเห็ดเห็ดนางรมเทานะทุกคน มันจะอยู่ในตระกูลเห็ดนางฟ้า เออ นั่นแหละ เราซื้อมายี่สิบก้อน ก็หนึ่งก้อนก็ใช้ได้ประมาณ ใช้ได้ประมาณหกเดือน สี่ถึงหกเดือนเลยทุกคน เก็บได้แบบยาวๆ แล้วก็ ไม่ได้เราไม่ได้ทำขายหรอก แต่ว่าเราอาจจะทำไว้กิน แบบว่าเราอยากมีมุมที่แบบว่า เออทำอะไรอย่างนี้บ้างนะ อยากแบบมีมุมอะไรที่มันเกี่ยวกับการเกษตร เออ ส่วนคลิปปลูกผักยังไม่ได้เริ่มทำเลยทุกคน เพราะว่า เออเราต้องเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีจอบนะคะ ด้วยความที่ว่าไม่อยากเสียตังค์ซื้อหรือไม่อยากแบบ คือ คือเข้าใจนะว่าการลงทุนซื้อจอบอ่ะ มันก็จะใช้ได้ในระยะยาว แต่ว่าคือตอนนี้เราจะ เราอยากทำอะไรที่มันที่มันไม่ต้องใช้ทุนก่อนนะคะ ก็เลยตอนนี้กำลังยืมจอบของตาอยู่นะคะ แล้วตาก็เพิ่งจะเอามาให้ เราก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะ แต่เราจะทำในเร็วๆนี้แน่นอนจ้า อันนี้คือการแคะหน้าเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเราจะแคะมันจะมีสำลีแล้วก็มีเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาอุดไว้อยู่ตรงนั้น เออ เราก็เอาช้อนนะคะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วปล่อยให้มันแห้งนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อ แล้วเอาไปแคะ ถามว่าทำไมต้องฉีดแอลกอฮอล์นะคะ เขาบอกว่ามันจะช่วยในการเอ่อเอ่อฆ่าแบคทีเรียหรือว่าฆ่าเชื้อนะคะ ที่อยู่ในช้อน ถ้าเราเอาช้อนที่มันปื้อปนเปื้อนเชื้อโรคหรือเชื้อราชนิดอื่นนะไปแคะนะ เห็ดของเราอาจจะไม่เกิดทุกคน ยังไงก็ ฝากติดตามเห็ดเราด้วยนะ น่าจะประมาณ หนึ่งอาทิตย์มั้ง ถึงจะได้ถึงจะออกนะ อันนี้ก็คือเขาแนะนำว่าต้องแคะแคะให้หมด แล้วก็ทิ้งไว้ยังไม่ต้องรดน้ำรอสามวันรดน้ำแล้วอีกสิบสี่วันเดี๋ยวมารอกัน เพราะว่าการเปิดหน้าเห็ดครั้งแรกอะ่ะ มันก็จะใช้เวลานานกว่า กว่าที่เราเก็บเห็ดล็อตแรกไปแล้วเรารอเห็ดล็อตสองออก โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเอาอีเห็ดตรงเนี้ยไปไว้ไหนต้องรอแฟนเรากลับมาก่อนให้แฟนเขาไปเลือกว่าตรงไหนที่มันเอออากาศชื้นหรืออากาศ เอ่อไม่ค่อยเข้าถึงเท่าไหร่แต่มีความเขาเรียกว่าอะไรนะความความชุ่มชื้นความชื้นนั่นแหละเออนั่นแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเห็ดมันชอบอากาศอบอ้าว ก็เลยต้องรอแฟนกลับมาก่อนเราก็เลยต้องเออทำทำไว้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเห็ดของเราจะเป็นยังไง ส่วนเราสองคนก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากเลยทุกคนลองคิดดูนะการที่ได้กินเห็ดหรือว่าการที่ได้กิน พืชที่ตัวเองปลูกมันจะฟินแค่ไหนนะคะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะ เอ่อทำมันนะคะหมั่นรดน้ำหมั่นดูแลนะก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะช่องเราก็เป็นช่องที่ยังเล็กอยู่นะคะยังเป็นช่องเล็กๆน้อยๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ